บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ร่วมกับ บริษัท S Point จำกัด เสนอ สนับสนุนโดย Major Cineplex สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก บริษัท เอ็ม วี ดี จำกัด
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ะ
รายการ Movie Intrend มาแล้วนะครับนะฮะและนี่ก็คือพวกเราสามกรนะครับ ผมเก่งพี่แก้วแล้วก็พี่กอล์ฟครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมนะฮะ
เจอเจอกันวันอาทิตย์แบบนี้นะคะเย็นเย็น
ใช่ครับ
ครับ
วันหยุดพักผ่อนแต่จริงๆแล้ว
ถูกต้อง
อืม
ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ
ทำไมอะครับ
คือพอวันอาทิตย์ทีไรนะมีความรู้สึกอ้าวพรุ่งนี้ทำงานอีกแล้ว <laughs> อยากหยุดต่ออีกสักวัน
วันอาทิตย์วัน
อ่
เออ
ครอบครัว เพราะฉะนั้น
านะ
ครับ
วันครอบครัวเราต้องมาดู Home Entertainment กัน
ใช่
นะ
ครับ
ใช่ใช่
ฮะก็ ทักทายคุณผู้ชมที่ชมผ่านทาง MCOT วัน ที วี คิดบวกด้วยนะครับ True Vision
อือ หือ
ครับ
ช่องเก้าสิบแปด รวมไปถึงจานดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง เก้าสิบแปดเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นจาน One Sky เนี่ยก็จะอยู่ประมาณช่อง
อือหือ
สองร้อย นิดๆ อะไรอย่างนี้
อืม
นะฮะ
มีสองร้อยนิดๆด้วย
ใช่พอดีมันแบบบางทีมันรีทรง reset เครื่องไงมัน
ครับ
อ่าฮะ
ก็จะแบบมีเปลี่ยนลำดับไป แล้วก็
เออ
จานเขียวจานเหลืองอะไรเงี้ยนะฮะชมได้หมดทุกช่องเลยนะครับนะก็สามารถที่จะรับชมกันได้นะครับและ
อือหือ
ทักทายคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางช็อป ดี เอ็น เอ ช็อปทุกสาขาทั่วประเทศด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เจอเจอกันกับพวกเราแน่นอนครับ เรื่องราวของภาพยนตร์มาคุยกันเต็มที่แน่นอน
อืม
นะฮะวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยเราก็ต้องคุยเรื่องของ Home Entertainment
อือหือ
ครับ
นะฮะเอวันนี้เรามีภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Lion King มาแจกด้วย
Lion King
ครับ
นะครับ
แต่เป็นภาคสองนะ
อา
อือฮึ
นะคะหลายๆ
ตอนซิมบ้าเข้าป่าทรนง
อ่ะ
ใช่
ฉบับ
เจ้า
ครับ
พิเศษ
ป่า
อืม
เจ้าป่าทรนง
ครับ
ครับ อ๋อในนี้เขาบอกเข้าป่าพี่งง
เราจะบอกกติกาไว้ก่อนไหม เราจะบอกกติกาไว้ก่อนไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะได้
ให้ขอชมเลยนะ
ดีค่ะดีดี
จะได้ไปไปดูว่าเอ๊ะคำตอบมันจะเป็นยังไง
เออ เจ้าป่าจริง
อืม
นะฮะ
เขาไม่ยอมเชื่ออะไรดิฉันเลยนะเขาไม่ยอมเชื่อ
ไม่ใช่ คือเชื่อ เชื่อ แต่ว่าแบบ แหมน้องๆก็ให้พี่เข้าทรงเลยนะ
อ่า
คือแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยจำพี่แก้วพี่อ๊อฟจำได้ไหมว่าตอนเข้าโรงภาพยนตร์
ครับ
อ่าฮะ
เรื่องนี้อยู่ในโรงไหมไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อภาคสองไม่มีครับ
ภาคสองไม่มีค่ะมีแต่ภาค
ไม่มีเนาะ
ส่วนใหญ่ดิสนีย์เนี่ยชอบทำภาคต่อมาในรูปแบบของ
หนึ่ง
Home
อื
อ่า Home Entertainment
Entertainment
ม
ครับ
แล้วฝรั่งเขามีไหม
เออไม่มีเหมือนกัน
ค่ะ
เหรอ
ไม่มี คือเขาทำมาเป็นอันนี้เลยคืออย่างเช่น Pocahontas ก็มีนะ
อ๋อ นะครับ อือฮึ
อืม
Pocahontas ก็มีภาคต่อแต่เป็น
อือฮึ
ดีวีดี
ใช่ใช่แต่เป็นดีวีดี
ครับนะฮะอย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้ผมถามเลยดีกว่าห้าท่านจะได้รับ ดี วี ดี จากภาพยนตร์เรื่อง The Lion King ภาคที่สองไปนะครับนะก็ถามว่าเอ
ครับ
อืม่
อมันภาคแรกเนี่ยคุณจะได้ได้ยินคำว่า
วลี
อ่าฮาคุนามาทาท่า
มีวลีอยู่ เป็นชื่อเพลงด้วย
อืม
ใช่
ครับ
อืม
นะครับส่วนภาคที่สองเนี่ยเขาจะพูดคำว่าอู้เพนดี
อ่ะ
อ่า
แปลว่า
อูเพนหรืออูเพมอูเพนดี
นั่นแหละสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละฮะ
อูเพนดี เออนะแต่ความหมายของคำคำนี้
ครับผม
แปลว่าอะไร
ไปหากันได้ไปหาคำตอบกันได้ในช่วงนี้ครับ
นั่นแหละคือคำถามของเรา
เอ็ม วี ดี Recommend นั่นเองครับ
Sul viso ai segni della malvagità.
Trajo problemas en cuanto llegó.
Forræder.
Han tester trøbbel slik han fører seg.
Он не наш, он чужой. Предатель. Позор. Предатель. Позор. Предатель.
ค่ะช่วงนี้นะคะหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์ตัวอย่างไปแล้วคุณผู้ชมคะนั่นก็คือภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง
ครับ ครับ
อือฮึ
The Lion King ภาคสองนะคะซิมบ้าเจ้าป่าทรนง
ใช่ เมื่อกี้บอกคำถามไปแล้วแต่ไม่ได้บอกเบอร์
ครับ
เอส เอ็ม เอส สี่หกแปดเก้าหกหกสาม นะครับจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
The Lion King ภาคสองนะฮะเป็น ดี วีดี นะฮะอูเพนนีแปลว่าอะไร
อือหือ ค่ะแล้วก็รายการนี้ใจดีใจดีค่ะคุณเก่งก็ป้าป๋าคืออยากแจกอ่ะห้ารางวัลนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูให้ดี
ฮะ ทำไมครับ อือฮึ
ตาต้องไม่กระพริบนะ
ครับ
จะได้ทราบคำตอบและจะได้รีบส่งเข้ามาได้เออ
ใช่ ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่เรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ
The Lion King ภาคที่สองเนี่ยเป็นภาคต่อจากภาคแรกหลังจากที่ใครนะที่เป็นเจ้าป่าคนตัวแรก
ครับ อืม ซิมบ้า
ซิมบ้าซิม
ซิมบ้า
ครับ
บ้า
อ่า
เสียชีวิตไป
ค่ะ
นะฮะจากฝูงวัว
อ๋อพ่อเหรอ
อือฮึตัวพ่อซิม
พ่อ
อ๋อ
บ้าตัวพ่อ
นะฮะแล้วลูกชื่ออะไรนะฮะ
ลูกชื่อซิมบ้าไหมเหรอฮะ
ลูก อ๋อตัวแรกมูฟา
เออ
เอ
ซ่า
มูฟา
อพี่ก็ว่า
เออ
เออ
งงอยู่ฮะ
เออใช่สกา
มูฟาซ่า
เออสกานั่นคือตัวที่ไปทำให้
สกานะเออสกาตัวตัวโกง
อ่า
ฆ่า
R R
ไอ้ทำให้ตาย
ตัวตัว R ตัว
เออตัว
อ่า
R ตัว R นะครับ
R อือฮึ
ก็หลังจากที่
ครับ
มูฟาซ่าตายไป
ต่อ